อ่าสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะแลงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ออกมาหน้าอีกคือเก่ามาเกลือเป็ดนะครับเนาะให้อาหารเป็ด เป็ดก็เหลือมากินซ้ำนี่ละเหลืออยู่เจ็ดตัวเนาะแม่หนึ่งพักอยู่พุ่นอยู่ในคอกนะครับ ครับมาเบิ่งหน้ามาเบิ่งนี่ละเบิ่งต้นไม้เลาะเบิ่งนี่ไม้ยูงครับไม้ยูงนี่ละครบสองปีพอดีก็ใหญ่ซ้ำนี่ทั้งต้นก็สูงท่วมหัวแล้วแถวก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อิหยังให้เพิ่นเนาะครับใส่ปลูกให้เทวดาเบิ่งแต่ว่าก็รดน้ำให้แน่เท่านั้นล่ะเฮาก็นี่ก็ใหญ่เติบอยู่เด้สองปีพอดีนี่น้ำมือมีแต่ไม้ยูงนะครับไม้ยูงไม้ยางไม้ตะเคียนทองแล้วก็ไอ้มะค่าโมงต่อมาก็เป็นกล้วยนี่กล้วยเพิ่งปลูกว่านนี้ต่อมาก็เป็นยางนามะค่าโมงไอ้ตะเคียนทองแล้วก็ยูงสลับกันไปเรื่อยๆเนาะนี่ต้นรกฟ้าเขาเอิ้นหยังวะมะแหนบ้านเขาเอิ้นมะแหน <coughs> ด้านนี้ก็ปลูกคือกันเนาะครับ เพราะว่าไม้นี่เขาว่าสองปีสามปีขึ้นไปมันจังสิใหญ่แบบเป็นบ่าใหญ่เลยบาดนี้นะครับคือไม้ยูงตัวนี้สามงาก็สิจงไว้เบิดเลยสามกิ่งต้นนี้ก็สองกิ่งอันนี้ก็ฝ้ายเทศนะครับเนาะฝ้ายเทศฝ้ายใหญ่ปลูกไว้ยางนามะม่วง เงาะ เงาะ ต่อมาก็เป็นมะฮุงฮอลแลนด์ เพาะเองปลูกเอง ข้างล่างก็เป็น ตะเคียนทองเพาะปลูกเพาะใส่กันเลยนะครับถุงเดียวกัน ต่อมาก็เป็นกาแฟ ต่อมาก็เป็นฝ้ายใหญ่ ต่อมานี่ก็เป็น ฝรั่งกิมจู แล้วก็เป็น พริก เป็น กะเพรา บวบนะครับ ด้านนี้ก็ นี่ละด้านนี้ก็ กำลังเฮ็ดไม้ครับเฮ็ดมอง แหนแดงปล่อยแหนแดงปล่อยหอย นี่ก็เป็น ปลูกสมปีเนาะมีต้นไม้เป็นหลัก หาต้นไม้บ่ได้ ข้าวน้ำหอม ข้างล่างมีผักหวาน อันนี้ก็มีไม้ตลอด นะครับสองข้างทาง อันนี้เฮ็ดทางเข้ามา ทางก็กว้างสี่ห้าเมตรนี่ละ นะครับ แต่ก็บ่แน่อนาคตอาจจะปลูกต้นไม้เต็มเบิดก็ได้เนาะ กล้วยก็สิลงไปเรื่อยๆนะครับจนสุดทางเลย สองข้างทาง กับเลาะคันตามคันแท้ก็พูดนั่งด้านคุณก็ท่านได้ลงกล้วย ลงไปเป็นยอมก็มี จะลงไปเรื่อยๆเนาะกล้วยก็ ปลูกจูปลูกกินเฮา นี่คือหมองนี่ก็ เป็น หยังก็ ผักแปบ ผักน้อยหน้ามะเขียบนี่ เป็นตะไคร้ มะเขือ ข้างล่างมีแนวอยากแนวกิน ครับ ถั่วแห่ผมมัก แค่ข้างล่างก็เป็นผักหวานเนาะ พริก พริก มีกล้วยเตี้ย เป็นหมากแล้ว มะฮอกกานี เอออันนี้พยุงไหหลำครับพยุงไหหลำ นี่ พยุงไหหลำก็มีอยู่ สามต้นซื้อมาต้นละสามสิบห้าบาทเนาะ อันนี้พยุงไทยอันนี้ พยุงไทย ต้นนั้นใหญ่แล้ว หกเจ็ดปีนะ หกปี ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ว่าเป็นใหญ่กว่าหมู่อยู่พยุง หกปีต้น นี่กล้วยกล้วยแหล่กล้วยข้างเนาะครับ กล้วย มะม่วง ข้างล่างก็มีฝรั่ง พริก นี่ก็มะพร้าว เป็น ไอ้ฟักทอง มันเบอรี่ หญ้าหวานอิสราเอล กล้วย เป็นหมากแล้วพวก <coughs> กล้วย แล้วก็ ผักไอ้ตำลึง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียง แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ กับ กล้วย เขียวสุกเขียวนี่แหละ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ